กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนู ยำปลาสลิด มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะมีปลาสลิด น้ำมะนาว แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ ผักต่างๆที่นำมายำก็จะมีมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ มะม่วง ต้นหอมผักชี แล้วก็พริกค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำปลาสลิดนะคะ มาบั้งก่อนแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาก็มาทอดปลาสลิดกันค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่ปลาสลิดลงไปทอดได้เลยค่ะ มาทำน้ำยำกันเลยนะคะ เริ่มจากการใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ผงปรุงรสลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติความนัวค่ะ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ผักทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ค่ะ เริ่มจากการใส่มะเขือเทศลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ มะม่วง ใส่พริกขี้หนูที่หั่นเป็นแว่นๆแล้วลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาสลิดที่ทอดกรอบแล้วเนี่ยมาจัดเรียงให้สวยงามนะคะ แล้วก็ราดน้ำยำลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ